สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ TJ กับเกม Seven Knights Re:Birth ตอนนี้เรามีชาวนาคนใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ฟาร์มดีมากๆ สกิลแรง โดยเฉพาะการฟาร์ม ruby ด่านฝันร้ายต่างๆ ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งเฉพาะการฟาร์มนะครับ แต่จะเก่งในหลายๆคอนเทนต์เลย แต่ในคลิปนี้จะมาแนะนำการใช้ในการฟาร์มเท่านั้นครับ นั่นก็คือ
จงดูซะ การตัดสินด้วยคมดาบส่องประกาย
ผู้พิทักษ์สวรรค์เฟรย่า
เวลาแห่งความปราณีหมดลงแล้ว
เฟรย่าเก่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูสกิลกันก่อนเลยครับ สกิลของเฟรย่าจะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สกิลติดตัวก็จะมีผลกับตนเองและพันธมิตรทั้งหมด ผลกับตนเองจะได้รับพรตลอดเวลา โดยพรก็คือความเสียหายที่ได้รับในหนึ่งครั้ง จะไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด หมายความว่าไม่ว่าจะโดนตีแรงขนาดไหนก็แล้วแต่ สูงสุดก็คือเลือดจะลดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีความเสียหายทั้งหมดไม่มีผล หมายความว่าเป็นอมตะ ต้องถูกโจมตี สาม ครั้ง โล่อมตะถึงจะหายไป และยังมีหาก เอช พี ของตนน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทของผู้ไล่ ต่อเนื่อง สาม เทิร์น บอกเลยว่าเป็นสกิลที่ทำให้เฟรย่าตายยากมากๆเลยครับ ลองนึกดูนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยเฟรย่าก็จะมีโล่อมตะ ต้องถูกโจมตี สาม ครั้ง โล่อมตะจึงจะหาย พอโล่อมตะหายก็จะโดนตีแรงเต็มที่ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าต้องโดนตี หนึ่ง ครั้งก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ครั้งที่สองก็ แปดสิบ ต้องตี สาม ครั้งถึงจะตาย แต่พอตีครั้งที่สองเนี่ยเลือดเขาก็จะลดน้อยลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็จะทำให้มีโล่เด้งขึ้นมาอีก ซึ่งความหนาก็จะตามพลังโจมตีเวท โดยปกติก็จะใช้เฟรย่าเป็นตัว damage อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพลังโจมตีเวทต้องสูงแน่นอน โล่ก็จะหนาตามไปด้วย โล่ป้องกันของเขาเนี่ยก็จะต้องตี สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียวถึงจะหายไป โอ้โห แปลว่าถ้าจะฆ่าเฟรย่าเนี่ยต้องตีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า แปด ครั้งแน่นอน ยังไม่พอ ยังมีศักดิ์สิทธิ์ด้วย โดยศักดิ์สิทธิ์จะเกิดขึ้นเมื่อโจมตีทั้งหมดของตนเองทำงาน หนึ่ง ครั้ง ทับซ้อน หนึ่ง stack ศักดิ์สิทธิ์จะทำให้พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง stack เพราะฉะนั้นถ้าทับซ้อนสูงสุด หก stack ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือยิ่งใช้สกิลบ่อย ก็จะยิ่งแรงขึ้นไปเรื่อยๆ จะโหดไปไหนครับเนี่ย และสกิลนี้ยังมีผลกับพันธมิตรทั้งหมด โดยแค่เอาเฟย่าไปยืนอยู่ในทีม ก็จะเพิ่มผลเข้าเป้า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกคนในทีม โดยมีข้อแม้ว่าต้องจัดทีมให้มีอัศวินสายเวท สาม คนขึ้นไป ยิ่งถ้าอัปเกรดสกิลจะทำให้พรจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายยากขึ้นไปอีก และเพิ่มผลเข้าเป้าจาก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าทำเฟย่าเป็น ซี สอง จะเพิ่มผลศักดิ์สิทธิ์ทับซ้อน สี่ stack สี่ stack ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเกมมาเพิ่มพลังโจมตีเวทมาก่อนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โหดมากเลยครับ เพราะนั้นควรที่จะทำ ซี สอง อย่างยิ่ง นี่แค่สกิล passive สกิลเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่สกิลสองครับ พิรุณศาสตราสีทอง จะมีผลกับศัตรูทั้งหมด โดยจะใช้ศักดิ์สิทธิ์สี่ผลก่อน คือเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเปลี่ยน เอช พี ของศัตรูเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คือศัตรูจะเลือดลดเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทันที คือโกงมากโดยเฉพาะถ้าเอาไปสู้กับทีมถึก อยู่ๆทีมถึกเลือดลดเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เกือบครึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะโจมตีไม่สนป้องกันอีกสองครั้ง เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท ก็ถือว่าไม่แรงมาก แต่ก็พอสมควรครับ ถ้า damage แรงพอ สามารถจัดการศัตรูทั้งหมดโดยสกิลเดียวได้เลย ยิ่งถ้าอัปเกรดสกิล จะทำให้การเปลี่ยน เอช พี จาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มปริมาณความเสียหายจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท โคตรแรงแบบไม่มีใครเหมือนเลยครับ ถ้ามีหินสกิลจำกัด อย่างน้อยก็ควรอัพสกิลนี้ ไปดูกันต่อครับ สกิลหนึ่ง พายุสีทองอันสูงส่ง มีผลกับศัตรูทั้งหมด จะขจัด buff สองผล หรือลบ buff อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดพลังป้องกันเท่ากับจำนวน buff ที่ขจัด อัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ทับซ้อน หนึ่ง stack สูงสุด สี่ stack ความเสียหาย สอง ครั้ง เท่ากับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท สกิลนี้จะลบ buff ศัตรูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่จะลบได้สูงสุดแค่ สอง buff โดยการลบ หนึ่ง buff ก็จะทำให้ศัตรูลดพลังป้องกัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้า สอง buff ก็ลดไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และสามารถทับซ้อนสูงสุดได้ถึง สี่ stack เลยครับ ถ้าอัปเกรดสกิล ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมเพิ่มผลเลือดไหลอัตรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ด้วย และสกิลนี้ยังมีผลเมื่ออัพเป็น ซี หก จะทำให้เมื่อกำจัดศัตรูด้วยความเสียหายโดยตรงจากสกิลดังกล่าว สกิลจะถูกบังคับทำงานต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปาดไปเลยครับ สอง ที ทำให้สามารถลดพลังป้องกันของสกิลนี้ได้เต็มประสิทธิภาพเลย เพราะปาดครั้งหนึ่งจะสร้างความเสียหาย สอง ครั้ง ถ้าปาด สอง ครั้ง ก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย สี่ ครั้งเลย เพราะสูงสุดสามารถทับซ้อนได้ สี่ stack ลดพลังป้องกันไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วถ้ามีตัว damage ตัวอื่นมาใช้สกิลต่อจากสกิลนี้ ลองคิดดูสิครับว่าจะแรงขนาดไหน บางคนสงสัยทำไมต้องเป็นตัว damage ตัวอื่น ทำไมไม่ให้เฟย่าเปิดด้วยสกิลนี้ แล้วสกิลสองตามไปเลย ก็เพราะว่าสกิลสองของเฟย่าจะลดเลือดศัตรูให้เหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเลือดที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใช้กับศัตรูที่มีเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ลดลงมาเยอะมาก แต่ถ้าจะไปใช้กับศัตรูที่เลือดเหลือน้อยๆเนี่ยลดลงมาเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เหลือน้อยเนี่ยมันก็จะลดนิดเดียว ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ ซี หก ส่วนใครที่ไม่สะดวก ซี หก ซี สอง ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ สุดท้ายครับ สกิลโจมตีพื้นฐาน โจมตีศัตรูเดี่ยว สร้างความเสียหายหนึ่งครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวท ถ้าอัปเกรดสกิลจะเพิ่มปริมาณความเสียหายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มผลเลือดไหลอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn สกิลของเฟย่าก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าจะเปิดดีไหม หรือว่าจะทำ C เท่าไหร่ดี แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยเปิดแน่นอนครับ อย่างน้อยต้อง ซี สอง เอาละครับ คราวนี้มาดูการใช้เฟย่าในการฟาร์มฝันร้ายครับ ซึ่งผมจะใช้เฟย่าฟาร์มฝันร้าย สิบสองขีดหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะใช้เฟย่าในทีมที่หนึ่ง และทีมที่สองก็จะเป็นพี่คลายเจ้าเดิม จะเห็นว่าผมอัปเกรดสกิลสองเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีดวงดีครับมีหินหนึ่งก้อน อัพลงสกิลสองพอดีเลย ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ผมจะใส่เป็นเซตคริครับ อาวุธจะเป็นอัตราคริ อุปกรณ์ป้องกันจะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า option จะไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใส่เท่าที่มีไปก่อน อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเซตจุดอ่อนแทน ส่วนแหวนผมใส่เป็นแหวนที่แจกครับ เพราะเป็นแหวนหกดาววงเดียวที่มี สัตว์เลี้ยงผมใช้ยอนจีครับ เพราะช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวท สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทีมที่สองก็เป็นพี่คลายเจ้าเดิมครับ อุปกรณ์ก็ใช้ที่เพื่อนๆเคยใส่ได้เลย ส่วนของผมนี่จะเป็นเซตจุดอ่อนครับ อาวุธเป็นเซตคริ ส่วนอุปกรณ์ป้องกันเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แหวนผมใช้แหวนอมตะสี่ดาวที่มีครับ เพื่อนๆอาจจะมีดีกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงทีมสองผมใช้อีลีนครับ ช่วยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การจองสกิล อย่างที่ได้บอกไปครับ เฟย่าจะต้องใช้เป็นสกิลบนครับ หรือว่าสกิลสองเปิด และตามด้วยสกิลหนึ่งหรือว่าสกิลล่างครับ ส่วนคลายอันนี้ตามสะดวกเลยครับ ส่วนของผมก็เป็นใช้สกิลล่างก่อน และตามด้วยสกิลบนครับ ผมฟาร์ม auto หนึ่งร้อยรอบให้ดูกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มมาให้เฟย่าเปิดด้วยสกิลสองไปเลย บึ้ม เกือบตายยกตี้ครับเลือดเหลือนิดเดียวเอง ไม่มีปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวรอเก็บด้วยสกิลหนึ่งครับปาดไปเนี่ยตายหมดแน่นอน
ความเมตตาของข้ามีจำกัด มึงก็หายไปซะ
ส่วนพี่คายครับ ตอนนี้ดูแล้วพี่คายน่าจะช้ากว่าเฟย่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะ ไออุปกรณ์ของผมยังธรรมดาอยู่เลย เดี๋ยวจะไปอัพอุปกรณ์ให้พี่ขายสักหน่อยครับ เดี๋ยว ไอ เจ เฟย่าเขานะ ผ่านเรียบร้อยครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดไม่นานนะครับ สามสิบสอง วินาที เดี๋ยวไปดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ
เอามันข้าไปกิน
ได้เวลาจัดการแล้วสินะ กวาดมันให้หมด
ขาข้าแหลมมากใช่ไหมล่ะ
เป็นหลุมศพของแก จะรอดูแกหมดลมหายใจก็
เรียบร้อยครับ หลังจากที่ผมปล่อยฟาร์มไปหนึ่งร้อยรอบครับ ผลปรากฏว่าผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เฟย่าในคลิปจะเห็นว่าเป็น ซี สาม แต่จริงๆใช้แค่ ซี สอง ก็ผ่านแล้วครับ พอดีผมเพิ่งได้มาก่อนที่จะอัดคลิป ก็เลยเอาไปทำเป็น ซี สาม ซะเลย ว่าแล้วเดี๋ยวลองไปเปิดอีกสักรอบเผื่อจะดวงดีจะได้ทำ ซี สี่ ครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
เปิดได้รอบเดียวครับ สิบ ใบ มาลุ้นกันเลย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไหม โอ้โห เงียบเลย เฮ้ย เฮ้ย
ได้เวลาออกล่าปีศาจแล้ว
ได้เวลาออกล่าปีศาจแล้ว โอเค รู้เรื่อง
พูดสังหาร กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์
หัวเราะเยาะซะด้วยเสียงนี่แบบสะใจมากเลยนะคุณเซอิน
ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
ก็สำหรับการวิเคราะห์สกิลของเฟย่าและการใช้เฟย่าในการฟาร์มฝันร้ายก็ประมาณนี้นะครับ ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ